มาเริ่มที่ในหมวดของการลดสิว ต้องบอกก่อนนะว่า
ครับผม
หมวดนี้มันไม่ใช่การรักษาสิว
อา
มันคือลดสิวกับลดรอยสิวคือสาเหตุแห่งการเกิดสิว เออถ้าจะเอาแบบว่ารักษาสิวเลยควรไปใช้ที่มันเป็นเวชสำอางในหมวดของแบบว่าพวกแบบเพื่อรักษาสิวจริงๆ
เออ เออ
เอออันนี้ใช้ว่าแบบเป็นส่วนประกอบในการลดละกันลดสาเหตุ
ครับผม อา
อ่ะมาเริ่มที่ตัวแรก Vaseline Men Active Bright Oil Expert Gel Wash ฟื้นฟูผิว ลดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดสิว มันเป็น gel wash ตัวนี้
อา
เออกลิ่นเนี่ยมันจะออกเหมือนยูคาลิปตัสหน่อย
เออเออ
เออ
มันก็สดชื่นแหละ แล้วเจลเจล
แล้วก็มัน
อุ๊ย
ไม่ค่อยมีฟองนะครับ
อุ๊ย
ตัวนี้เนี่ย
ไหลเลย
ตอนตอนนั้นที่ลอง test เนี่ยบอกว่ารู้สึกมันแบบมันเหมาะกับหน้าหนาวมาก
อา
ก็คือแบบนอกจากใช้แล้วเนี่ยหน้ามันจะไม่ตึง
อา มันไม่แห้งไม่อะไร
เออมันไม่แห้งตึง มันก็มีความแบบเป็นวัสลีนดีตรงเนี้ย
ชุ่มชื้นๆเออ
ตรงที่แบบว่าเวลาถ้าสมมติว่าคนที่แบบล้างเสร็จแล้วหน้าตึงๆเนี่ยไม่ชอบหน้าตึงมากเนี่ย
ครับผม เออ
เหมาะกับวัสลีน
อา ไปลองดูจ้ะ
อ่ะมาสู่ตัวที่สองของในหมวดลดสิว วัสลีน Men Anti Acne จัดการรอยสิวในหนึ่งสัปดาห์ ตัวนี้เนี่ยอ่ามันจะไม่กลิ่นเรียกว่ากลิ่นแบบน้ำหอมผู้ชาย
อะฮะอ่อน
เออ
ๆ เงี้ยเหรอ?
อ่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญคือยิ่งฟอกเนี่ยกลิ่นมันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ อา
จนแบบว่ารู้สึกแบบอยากจะสูดเข้าไปเยอะพอสูดเข้าไปเท่านั้นแหละ
เป็นไงครับ
แสบจมูก
<chuckles> แล้วสูดเจลเข้าไปหรือเปล่าสูดโฟม
เออ
อะไรเงี้ยเหรอ?
แล้วก็
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเม็ดบีดสีเขียวๆด้วยสังเกตดู
อา สีเขียว เออๆเห็นเห็นอยู่
อ่าเวลาฟอกแล้วกลิ่นมันจะหอมแรงขึ้น แต่ว่าตอนใช้เนี่ยคือรู้สึกหน้าหลังจากล้างหน้าหน้ามันจะตึงนิดๆเหมือนกัน
อา
มันเป็นตัววัสลีนที่ปกติเราใช้หน้าไม่ค่อยตึงใช่ไหมแต่ตัวนี้ใช้แล้วจะรู้สึกหน้าตึงๆหน่อยๆ
เออ อ๋อ เพื่อนถามว่าเป็นไร ทำอะไรหน้าตึงใส่อะ
โกรธเอาพูดตรงไป
<laughs>
ไม่เป็นไรดิ
เนี่ย
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ นะก็คือตัวนี้ก็ไปลองกันใช่ไหม
<laughs> อ่า
<chuckles>
อ่ะมาตัวถัดไปครับ Loreal Men Expert White Active Anti Acne Volcano กระจ่างใสจากแร่ธาตุภูเขาไฟ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของเอ่อพวกธาตุภูเขาไฟ
อา
ซึ่งกลัวจะไม่รู้ว่าเป็นธาตุภูเขาไฟ อันนี้หยิบจากตรงที่แบบว่าลาวากำลังร้อนละอุเลย
ลาวากำลังร้อนอ๋อ ใส่หลอดเลย
เป็นสีแดงๆเลย
<laughs>
ทุกทีถ้าเป็นแบบว่าแร่ธาตุจะเป็น
เออ
charcoal เป็นสีดำใช่ไหมธาตุภูเขาไฟก็ไม่รู้ภูเขาไฟจริงๆเป็นสีแดง
อา สีแดง เออ
เออแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เวลาล้างเนี่ยอย่าอย่า action มาก
ใช่
เพราะกระจกกระจกห้องน้ำมันกระจัดกระจายแบบเป็นจุดแดงๆเต็มไปหมดเลย
จะแดงหมด <chuckles>
อืม
แม่งเลอะมากตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เนี่ยฟองน้อย แต่ว่าตอนที่ฟอกเนี่ย เวลาล้างเนี่ยจะได้กลิ่นแบบเหมือนแบบกำมะถันภูเขาไฟอ่ะ
เออ มันมีออกมา
ถ้าใครเคยไปเที่ยวที่โซนที่แบบเป็นภูเขาไฟแบบต้มไข่อะไรเงี้ยจะได้กลิ่นประมาณนี้
เชียงมงเชียงใหม่ อะไรเงี้ย ไป ไปต้มไข่ตรงนั้นเออๆ
เออ เออต้มไข่เงี้ยมันจะได้กลิ่นอย่างเงี้ยมีกำเหมือนกลิ่นคล้ายๆกำมะถันอะ
ๆ ๆ อ่อน ๆอ่อน
เป็นหอมๆแบบมีความเป็นกำมะถันกำมะถันหน่อยอะ
ๆ <chuckles>
เออ แต่ว่าข้อดีคืออันนี้ล้างเสร็จแล้วหน้าไม่ค่อยตึงนะ
เออ นะ ครับผม แต่ก็ย้ำเตือนย้ำเตือน
อืมรู้สึกสะอาด
อย่าบู๊มากนะ มันเลอะ
<laughs> อย่าล้างแบบ
ว้า
อะไรเงี้ยไม่ได้ห้องน้ำมันเลอะ
ไม่ได้ๆเลอะ เลอะสีแดงนะครับผม
อ่ะมาเป็นตัวต่อไปครับ เป็นของ Garnier Men Acno Fight ครับ ลดรอยหมองคล้ำขจัดปัญหาสิว สิบสอง อย่าง
โอ้โฮ สิบสอง อย่างนะครับ เยอะมากนะครับ
อ่ะมีอะไรบ้าง สิบสอง อย่าง
ขจัดความมันส่วนเกิน ต่อสู้ปัญหาสิว ลดปัญหาสิวเสี้ยน ลดปัญหา สิวหัวขาว ช่วยกระชับรูขุมขน ลดเลือนรอยแดง
เออ
ลดเลือนรอยดำปรับผิวให้ดูเนียนขึ้น
เออ เออ
นะฮะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ
อ่ะ
ปลอบประโลมผิว เป็นยังไงสบายไม่เอานะ ไม่เป็นไรนะ อย่างนี้เหรอ
ไม่เศร้าไม่เศร้าโอเอโอเอ
ไม่เศร้านะโอเอ โอเอ แล้วก็อันดับสุดท้ายจัดการความหมองคล้ำของสีผิวโหเยอะมาก
โอ้โหเรียกว่าถ้าเอาจำค่าโฟมมาแล้วหารด้วยสิบสองเนี่ยถูกมากเหลืออย่างละสิบกว่าบาทเอง
คุ้มคุ้มมาก อ่า ตัวนี้โฟมเป็นไงพี่ตัวนี้
อืม เนื้อโฟมตัวนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆ แล้วก็มีเม็ด bead สีน้ำเงินนะครับ
อ่า ครับผม
มันก็จะมีความแบบหอมแบบเย็นๆอ่อนๆอะไรเงี้ย แล้วก็ฟองไม่เยอะนะ
ใช่
แต่ว่าเย็นมาก คือล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ย มันยังแบบเย็นแบบ
ยังเย็นอยู่อ่ะ
เออ แต่คือตัวนี้เนี่ยอ่าคือตอนที่
เออ
test เนี่ยด้วยความที่อากาศมันเย็นใช่ไหม
เออ
คือตอนล้างรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เลยอ่ะ เฮ้ยจริงๆตัวเนี้ยเขียนเขียนไว้ตอนออกมา
<laughs> เออ
Review ว่าความเย็นแม่งห้าเต็มห้าเลย แทบจะให้หกเต็มห้า
เออ โอ้โห
คือมันเย็นมาก
ทะลุหลอดเย็นทะลุหลอด
เออเย็นทะลุหลอดเลยตัวเนี้ย
เออ เออว่ะ เออ ก็ไปใครอยากจะเย็นสดชื่นก็ไปลองใช้นะตัวเนี้ย
คือ test test โฟมมาทั้งหมดรอบนี้นะ ตัวนี้มันเย็นสุด
อ่า นะก็
Garnier Men Acno Fight
ไป
แต่มันไม่ได้พูดเรื่องความเย็นนะ แต่เย็นมาก
เย็นมาก แต่มันมี สิบสองประการนะ
เออ
คุ้มนะ
เย็นมาก ตัวนี้ให้ให้ความ max ทุกด้านเลยความเย็นความ
เออ
max ทุกด้านเลย
<laughs> ทุกด้านเลย เอาไปลองตามกันดูตัวนี้
มาถึงตัวถัดไปครับ ตัวนี้เนี่ยตอนเรา Review ปีที่ผ่านมาตัวนี้ก็ยังอยู่
ครับผม ยังอยู่ ยังอยู่
ปีนี้ก็ยังอยู่ Garnier Men Acno Fight วาซาบิกำจัดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดสิว คือมีส่วนผสมของวาซาบิ
ก็สามารถกินกับปลาดิบได้ อย่างงี้ป่ะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ากินวาซาบิมันแรงมาก
โอ้ยไม่ได้นะ มันแรงมาก เออ
คือถ้าถ้าบอกว่าการที่แบบว่ากำจัดสิวอะสิวสาเหตุถ้าไม่ใช่เรื่องแบบฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบคทีเรียใช่ป่ะ
อุ้ย ครับผม ฮะ
วาซาบิเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบสามารถแบบกำจัดพวกแบคทีเรียเขาถึงเอามากินกับพวกปลาดิบได้
โอ้โห เออเออเออ
ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นวาซาบิที่แบบว่าเอามากำจัดต้นเหตุของการเกิดสิว
อ๋อ อ่า
แต่ว่าตอนที่เราทำคลิปของปีที่แล้วเนี่ยตัวนี้มีคนบอกว่าใช้แล้วว่าสิวขึ้น
ครับผม เออ
เออเพราะด้วยความที่บอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นวาซาบิมันมีฤทธิ์ของการแบบเหมือนดีท็อกอะ
อ่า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 
เออก็คือเวลาใช้ไปมันอาจจะขับออกก่อน แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่ามันแบบมันจะหยุดตรงไหนไง
เออ
เออถ้าคนที่ใช้แล้วครั้งแรกหรือครั้งที่สองแล้วรู้สึกแบบเออสิวขึ้นก็
ครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะ
นะฮะ
กลายเป็นใช้ลดสิวแต่สิวขึ้นแทนอะไรเงี้ยแต่ว่าเย็น
สิวขึ้นเออ ตัวนี้ เย็นใช่ไหม
แล้วก็หอมกลิ่นวาซาบิ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นตลอดเวลา
อ๋อ <laughs> เออเซมาเซอย่างเงี้ยเออแล้วก็
อ่าตัวนี้ฟองน้อยด้วยฟองน้อยเออ
ฟองน้อยแล้วก็เนื้อครีมก็เป็นสีเขียว
อ่า
นะครับผมเออ
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วมันมันไม่ค่อยเย็นนะใช้แล้วไม่ได้เย็นนะ
อ๋อ
มีกลิ่นวาซาบิอย่างเดียว
ครับผม
ขึ้นจมูกเดียว
คือจะ เผ็ดเลย
แต่แต่ไม่เย็นแต่ไม่เย็นแต่ไม่เย็น
แต่ไม่เย็นไม่เย็นเออ นะครับผม
มาตัวสุดท้ายของในหมวดของลดสิว
ครับผม
นั่นก็คือ Nivea Men Deep Lipid Acne Clear ลดปัญหาสิวเกิดซ้ำจากโคลนภูเขาไฟ ผิวดีขึ้นใน เจ็ด วัน
อ่า
นะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เวลาล้างแล้วห้าม action
ทำไมฮะ
เพราะว่าเนื้อครีมเป็นสีแดง
จี
แล้วก็ไม่ใช่แดงธรรมดามันมีเม็ด
เฮ้ย
bead สีแดงอยู่ข้างในอีกด้วย
เออ
เหมาะเป็นการแบบเหมือน scrub scrub ไปด้วย
เออเออเออโอ้
นะครับตัวนี้จะฟองน้อยความเย็นจะกลางๆ
ครับ
ให้ให้สามเต็มห้าเรื่องความเย็นก็ยังมีความเย็นอยู่บ้าง
อ๋อ เออ
ถือว่าเป็นโฟมผู้ชายแบบกลิ่นก็คือแบบมีความแบบ Nivea
อ่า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 กลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์
เอ่อแล้วก็ใช้แล้วก็คือไม่ไม่แห้งตึงมาก
ครับผม
อืม
ก็ ย้ำอีกทีนะ
อ่ะ
อย่าบู๊
อย่าบู๊
อย่าบู๊ อย่าบู๊
แล้วก็ที่สำคัญคือที่หลอดเนี่ยมันเขียนว่าผิวเนี่ยดีขึ้นในเจ็ดวัน
เออ
ซึ่งเราจะเราจะแพ้พวกนี้
อ่า
คือมันแบบว่ามีบอกคอมมิตระยะเวลาว่าเจ็ดวันดีขึ้นแต่ถามจริงตอนที่ใช้เนี่ยถามว่ารู้สึกไหมก็ไม่ค่อยรู้สึกนะ
อ่า จำไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้เจ็ดวันผ่านไปแล้วแต่ก็แต่ก็ซื้อตามนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ประจำอยู่เออตอนที่
เออ ล้าง อ๋อ
Review ก็เลยแบบว่าตัวนี้เก็บไว้ Review หลังๆเพราะว่าใช้อยู่อะไรเงี้ย
อ่าใช้อยู่นะ เออ นะ ไปลองดูครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ
อืม
ที่เราดีไป Review ไปนะฮะยี่สิบ
เออ
ยี่สิบเอ็ดตัว
อ่าสำหรับโฟมล้างหน้าผู้ชายในปี
นะครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
นะครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบเนื้อหาดีๆนะครับคลิปดีๆจาก The Macho เนื้อหาสาระสำหรับผู้ชายนะครับ
จ้ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางไม่ว่าอ่าไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage
ฮะ
Twitter Instagram นะครับและตอนนี้มี
ครับผม
ไลน์ ที วี แล้วด้วย
อ่า นะครับ ก็ติดตามไว้แล้ว คลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ